นั่น จัดการรักษาขาให้ นะครับเดี๋ยวติดเชื้อนะครับผม อันนี้จะเป็นฟองออกเลยนะครับผมนะครับ พี่นะครับว่าพี่กินอะไรนะครับเขาก็จะล้วงปากนะครับว่า มันกินได้ไหมนะครับประมาณนั้น
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
สวัสดีนะครับผมวันนี้พามา ดูน้องเพชรการนะครับหนุ่มเหนือของเรา รอน้ำนะครับน้ำก็มาเป็นช่วงแต่ตอนนี้น้ำไหลแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะทำการอาบให้แล้วก็หลอกล่ออาหารให้น้องด้วยจะกินไหมดูนะครับ พัฒนาการน้องไวมากครับผมแป๊บเดียวนะครับกินเป็นแล้วนะครับดูยัดสายยางให้แล้ว แต่ก่อนนี้กินไม่เป็นเลยนะครับผม อาศัยต้นกล้วยนะครับ อาศัยต้นกล้วยตัดให้กินตอนนี้น้องก็ กินเป็นแล้วนะครับผม นี่ ส่วนแผลก็ รักษานะครับไปเรื่อยๆเริ่มจะหายดีนะครับ ดูครับเก่งมากครับผมทุกวันนี้น้องนะฮะ น้องเพชรพันล้านหรือว่า น้องเพชรนั่นเองนะครับผม น้ำต้องรอเป็นเวลานะครับ ไม่ได้มาไหลให้ตลอดนะฮะ ส่วนนู่นก็ จะเป็นขาโหดขึ้นทุกวันนะครับมีอาการงอนนะครับ รักน้องมากเกินไปนะฮะ รักน้องมากเกินไปไม่ค่อย จะสบอารมณ์เท่าไหร่โยนของนะครับเก่งนะครับ มาอยู่นี้ได้ประมาณ10 วันนะครับผมนี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะ10 วัน อาบน้ำครับอาบน้ำให้เขาขัดเนื้อตัว ดูหุ่นนะครับผมดูหุ่น หุ่นดีครับผมหุ่นดีมาก เริ่มจะกลับมาอ้วนนะครับเริ่มจะกลับมาอ้วนแล้ว อาบน้ำซะหน่อยนะครับจะได้ขัด รอๆขัดขี้ไคลออกให้ อาบเสร็จก็จะเล่นขี้ตม <laughs> ขี้ดินนะครับเวลาอาบก็จะอาบฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเล่นก็จะไปฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าด้านนี้น้ำก็จะไหลลงด้านล่าง ขัดขัดขัดถูถู อยู่นู่นแต่ก่อนก็กลัวน้ำเหมือนกันนะครับผม อยู่นู่นนะครับ เพราะว่าผมเคยจะอาบน้ำให้เขาเขาก็กลัวเหมือนกันนะครับ แต่ ทุกวันนี้เริ่มจะชินแล้วครับผม อีกสักพักก็ต้องชอบ เดี๋ยวผมป้อนอาหารให้เขาก่อนนะครับ มานี่เร็ว นี่เร็ว นี่เร็ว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 นี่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 เร็ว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 เอากล้วยก่อนเร็วหนุ่มน้อยกล้วยกล้วยกล้วย เร็วเร็ว น้ำก็ไหล <laughs> กระปิดกระปอย อยาก ไหลแรงก็แรง อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน ขัดตัวหล่อๆเร็วเร็วเร็ว สุดทึ่งนะครับผมจากที่อาบน้ำไม่ค่อยเป็นนะครับ แล้วก็ กินอาหารไม่ค่อยเป็นนะครับ มาอยู่บ้านนะครับ แค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ผมกินเป็นทุกอย่างนะครับ ที่นู่นใบไผ่ก็มีให้กินนะครับอยู่ที่ศูนย์นะครับใบไผ่อย่างเยอะเลยนะครับ เป็นกระมังกินไม่เป็นนะครับ มาถึงบ้านก็จัดการนะครับ เป็นทุกอย่างแล้วนะครับ ตอนนี้ น้องพัฒนาการเก่งมากๆครับผมแป๊บเดียวนะครับ เป็นทุกอย่างกันแล้ว ยังไงก็ฝากเข้าไปให้กำลังใจน้องกันได้นะครับ ผมทางช่องพายก้านกล้วยแฟมิลี่ครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะครับ น้อง มาอยู่นี่ก็10 วันนะครับ ผม น่าจะไม่มีนมให้กิน ก็ได้ผลไม้จากพ่อพ่อแม่ FC แหละครับผม ทดแทนนะครับ ทดแทนน้ำนมนั่นเองนะครับ ตอนนี้แม่ควานก็บอกว่าเขากินหญ้าเก่งนะครับ การขับถ่ายออกมานั้นก็ไม่เหลวนะครับ ไม่เหลวเหมือนแต่ก่อน ไม่เหลวเหมือนแต่ก่อน <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมจะอยากไปเล่นทราย อยากไปเล่นทรายแล้ว เอาทรายมาให้วันเดียวก็ หายหมดเลยนะครับผมไม่เคยเจอนะครับ น้องน่าจะไม่เคย เล่นทรายนะครับ มาวันเดียวหายหมดเลย ความสุขนะครับ ความสุขของเขา มาอยู่ที่นี่ก็มีพี่นะครับสองเชือก ไม่ว่าจะเป็นมะลิหรือว่าการกล้วยนะครับผม นู่นเลยฮะ น้องมะลิก็อยากจะเล่นกับน้องนะฮะ ผมหนาวผมหนาวอากาศหนาวด้วย ลมเย็นนะครับผม วันนี้ลมเย็น วันนี้ลมเย็นด้วย เขานี่เขาก็บอกหาอุปกรณ์ด้วยเนาะ ต้องลัดน้องมาฝั่งนี้นะครับผม น้องยังไม่ชินกับโซ่นะครับผมเพราะว่า เขาเลี้ยงนะครับ น่าจะปล่อย เอานี่ อ๋อ ก็จะมี ยานะครับ มารักษาให้น้องครับผม จะเป็นยา เหลืองแล้วก็ไฮโดรเจนนะครับผม เพราะว่า ต้องรักษาทุกวันนะครับผม ก็ร่องรอยที่เป็นแผลนะครับมาแต่ก่อนนะครับ ควานเดี๋ยวจะรักษาให้ นี่จะได้ฉีดได้ง่ายนะครับผมจะได้ฉีดได้ง่าย นั่น จัดการรักษาขาให้ นะครับเดี๋ยวติดเชื้อนะครับผม อันนี้จะเป็นฟองออกเลยนะครับผม เป็นยาไฮโดรเจนนะครับผม แล้ว น้องก็ยังจะไม่ยอมเท่าไหร่ครับนี่ ไม่ยอมเท่าไหร่เพราะว่าไม่เคยนะครับ ไม่เคยมีใครมาสัมผัสแข้งสัมผัสขา นะครับนี่ฟองออกเลยนะ ก็เป็นเฉพาะขาหน้านะครับผมขาหน้า มีระแวงนะครับมีระแวง หายแล้วหนูหายแล้วหายแล้ว จะได้ไม่เป็นแผลอีก จะได้ไม่เป็นแผล
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
นี่แหละครับผม พัฒนาการน้องเก่งมากๆครับผมแป๊บเดียวนะครับเป็นทุกอย่างนะครับกินหญ้าเนเปียนะครับก็เป็นแล้วนะครับพอต้องปอกให้นะครับผม แต่ลำต้นน่าจะยัง ไม่ค่อยเป็นนะครับก็
นี่ทำไมเสื้อไฟมาอีกคนจะ
พ่อควานบอกว่าจะไปเอาทรายมาให้น้องอีกนะครับผมวันนี้
แล้วเดี๋ยวนี้แล้ว
อาบเสร็จครับผมดูครับอาบเสร็จนะครับนี่ ชอบเล่นทรายนะครับนี่ถ้ามีทรายนี่จะ ชอบเลยถูเลยทีนี้ ขัดเลย ถูตัวเลยนี่ ดูพี่ยืนนะครับพี่ยืนงง พี่ยืนงงนะครับรักน้องไปเด้อนะครับนี่ ถูอีกแล้วจ้าถูอีกแล้ว เพิ่ง2 ขวบเท่านั้นนะครับผมพัฒนาการเก่งมากๆทึ่งกันไปเลยครับผม มาวันแรกกินใบไผ่ได้นะครับผม เพราะว่าเขามาเขาก็สัมผัสนะครับ พี่นะครับว่าพี่กินอะไรนะครับเขาก็จะล้วงปากนะครับว่า มันกินได้ไหมนะครับประมาณนั้น
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
นะครับคัน อาบน้ำแล้วต้องขัดขี้ไคลนะครับผมจะได้หล่อ เหลาเอาการเลยทีเดียว นี่เอาไหมเอาไหม เอาไหม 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 เอาให้ถึงอ่ะอู้ ละ กินกล้วยครับผมตอนนี้ ทดแทนส่วนที่ขาดไปนี่ คันผมคันครับคันขา นี่ อาหารน่าจะยังไม่กินนะครับขอเล่นก่อนแล้วกัน จัดไปครับผม อาบเสร็จก็ โอ้ถ้ามีทรายนี้อย่าง สวยเลยครับนี่ น้ำก็มาเป็นเวลานะครับแต่ละเชือกก็กินน้ำอยู่หนุ่มก้านกล้วยก็นิ่งอยู่ตอนนี้เพราะว่ากินน้ำนั่นเอง ทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะ ทำอะไรอะทำอะไรอะ นี่ ขัดผิวอยู่จ้าขัดผิวอยู่ ขอขัดผิวก่อน นี่แหละครับผมพาทุกท่านมาเยี่ยมมารับชมนะครับ มาดูพัฒนาการของน้องนะครับสุดทึ่งจริงๆนะครับผมเพราะว่ามาไม่กี่วันนะครับก็อาหารการกินกินเป็นหมดแล้วนะครับตอนนี้ กินเก่งด้วยนะครับผม พอควานให้อาหารนี่ เอาตามนั้นเลยครับผมมีเลอด้วย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
มีตดใส่โอ้ เอาพูดแล้วเถียงอีก ยังเถียงอีก มีอีกไหม มีอีกไหม สุดยอดสุดยอด คันอยู่ครับผม บอกควานบอกว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะไปเอาทรายมาให้เขาเล่นนะครับนี่ ยังไงก็รอติดตามนะครับผม ภายในช่องพายก้านกล้วยกันได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับวันหน้าก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมมารับชมน้องกันใหม่นะครับ พลายเพชรพันล้านหรือว่าพลายน้องเพชรนั่นเอง นะฮะเดี๋ยวเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยกิน เพราะว่าให้ไปแล้วเขาไม่กินนะครับเดี๋ยวจะเล่น โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ